ก็กราบสวัสดีสวีดัสนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงสาระกับช่างแบงค์นะครับ ช่างมั่วช่างแงะนะครับ วันนี้ก็จะมา ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้มาขายของนะครับ แต่ก็จะ มาแนะนำตัวที่ว่าต้องมีติดบ้านไว้นะครับ สำหรับ พกพาสะดวกนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่ามัลติมิเตอร์นะครับ รุ่น XL 830L นะครับเนี่ยตัวนี้ ข้างหลังก็จะเป็นการใช้ถ่านนะครับ นี่ วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ นี่ก็ซื้อมา100 กว่าบาทนะครับ เอาไว้เช็คพวก สายไฟ เช็คพวกฟิวส์นะครับ เช็คพวกรีเลย์รถนะครับ เราจะได้รู้ว่ารีเลย์แล้วขาดไหมอันนี้ก็จะมีสาย สายดำสายแดงนะครับ สายดำเราจะเสียบเข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวสายแดงเราก็จะเสียบเข้าตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานระบบมันจะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ วัดโวลต์นะครับ ไฟกระแสตรงนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟดีนะครับ นี่ก็จะมี 20 200 นะครับ และตัวนี้มันสามารถที่ว่าจะวัดแบตได้ด้วยนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นแบตรถใหญ่แบตรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ว่าอาจจะเกิดเราวัดไป ปุ๊บว่าแบตเรามันเหลือกี่โวลต์มันจะสตาร์ทติดไหมหรือว่าใช้วัดฟิวส์ในรถนะครับ ว่าฟิวส์ตัวไหนมันขาดหรือเปล่านะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองเลยครับ ผมก็จะมาทดลองเครื่องมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวละ100 กว่าบาทนะครับ นี่มาทดลองให้ดู ในการทดลองที่ว่าจะวัดแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่มันเหลือกี่โวลต์ก็ง่ายๆเลยครับ ก็หมุนมาครับ หมุนมาตัวโวลต์กระแสตรงนะครับ ตัวดีนะครับ 20 โวลต์ก็พอครับ เพราะว่าแบตเตอรี่รถยนต์ของเรามันจะอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์กว่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสตาร์ทรถไปแล้วก็น่าจะประมาณ 13 โวลต์นะครับ วิธีเช็คก็ นะครับ ดำลบแดงบวกนะครับ เดี๋ยวจิ้มแบบนี้เลยครับ นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ไฟตรงหน้าจอดิจิตอลมันก็จะโชว์ที่ว่า 12.77 หรือ 78 โวลต์นะครับ ซึ่งมันสตาร์ทได้แน่นอนนะครับ และสตาร์ทได้ดีมากนะครับ ถือว่าไฟแรงนะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่า 12 ก็อาจจะได้ต้อง ไปชาร์จแบตนะครับ ชาร์จไฟนะครับ ไฟอาจจะอ่อนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็ <coughs> เอาไว้เช็คพวกฟิวส์นะครับ ว่าฟิวส์ขาดไม่ขาดนะครับ ก็จะใช้ ตัวจิ้มสีดำไว้กับขั้วลบนะครับ สีแดงไว้กับตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวฟิวส์ตัวเนี้ยมันมี2ขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยมันมี2ขานะครับ ว่า มันจะขาดขาไหนหรือว่ามันจะขาดทั้งสองนะครับ เดี๋ยวจิ้มไปตรงที่ว่ามันมีหัว มันออกมานะครับ นี่ ไม่ขึ้นแต่ตัวใหม่ดีกว่านะครับ มันก็จะขึ้นแล้ว สองฝั่งมันต้องได้เท่ากันนะครับ เฉลี่ยให้ได้เท่ากันในนี้ 11ขึ้นมา 12 ประมาณนี้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ขาฝั่งซ้าย นี่ครับมันต้องขึ้นเท่าๆกันนะครับ แต่ถ้าเกิดขาใดขาหนึ่งถ้ามันขาดนะครับ ฝั่งหนึ่งขึ้นอีกฝั่งหนึ่งไม่ขึ้นก็แสดงว่าฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ ไม่ได้มารีวิวหรือไม่ได้มาอะไรนะครับ ก็จะไม่หรือไม่ได้มาขายของด้วยนะครับ เพียงแค่ว่ามาแนะนำไอตัวที่ว่าเราต้องมีพกติดไว้บ้านนะครับพกติดตัวไว้เพื่อสำหรับพวกเช็คไฟเช็คฟิวส์นะครับหรือว่าจะเช็ค ไฟกระแสในบ้านก็ได้นะครับนี่ตัวนี้แค่100 กว่าบาทนะครับมัลติมิเตอร์แบบอัตโนมัติก็การใช้งานฟังก์ชันก็ง่ายนะครับ ก็จะเป็นใช้เบ็ดใช้ถ่านเอานะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดคลิปนี้มีความรู้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ